เหมือนเป็นแคปซูลน่ะกินง่ายอ่ะ
อีสัตว์เอ้ยจะโชว์ให้เขาดูก็ดูเหี้ยดูดิดูสภาพดิ
<laughs> ก็คือกินจริงอ่ะพูดเหมือนโดนจ้างมานะแต่ไม่ได้เงินสักบาทโลกเรามันมีอะไรให้เช็คได้เราก็ต้องตรวจสอบเราก็จะมาเบ้าโบเบเบ้บ้าบ้ากันไม่ได้อ่ะสวัสดีค่ะ
ดูสภาพดิ โอ้ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการนางแนะ
นางแนะทำไมต้องท่านี้อ่ะ
ไม่รู้เพิ่งกินเมื่อกี้
<laughs> ทำไมต้องเป็นนางแนะ
เราอยากทำรายการนี้มาตั้งนานแล้วเราต้องออกตัวก่อนว่าเราไม่ใช่กูรูเนาะเราเป็นตัวแทนของ user ที่ใช้แล้วกันนะคะ
แล้วเราก็มีอะไรชอบแจ๋
เราก็ชอบแจกชอบจอดแหละเราอยากแนะนำเราชอบแนะนำคือจริงๆปกติแล้วในเพจก็จะมีคอนเทนต์พวกรีวิวเยอะอยู่แล้ว
ใช่ คือในเพจอะมันก็เป็นอีก wording เป็นการพิมพ์อะแต่เวลาของใช้เวลาได้พูดได้คุยอะมันเหมือนมันได้อธิบายให้ผู้ชมได้เห็นว่าอันนี้มันดีไม่ดียังไง
เป็น wording ใช่ ใช่ อาจจะเทปแรกของเราเป็นแนะ skincare
เป็นอะไรที่เราคุ้นเคย
ว่างๆเราอาจจะไปแนะลิปมันอาจจะไปแนะส้มตำแนะยำว่าแล้วแต่เรา
เพราะว่าเราชอบแนะ
ชอบแนะเราชอบจอดแม่
เราชอบแจ๋
นะคะพี่โบ้นี่นะคะจะบอกว่าเขาเป็นคนที่คร่ำวอดในวงการความสวยความงามมากอยากให้ทายว่าพี่โบ้อยู่เท่าไหร่
ถูกเดาว่าฉัน60ไปแล้ว
ไม่ถ้าดูจากหน้า25แต่ถ้านับจากเส้นผมมาก็60
อะไรบ้าง
เหี้ยเป้ยไปชั่วนะ
พี่โบ้ปีนี้อายุเท่าไหร่
39
ตอนแรกนึกว่ารุ่นเดียวกันแต่
อย่าคิดว่ารุ่นเดียวกันเธอเจอหน้าเยโบครั้งแรกยายชาติเธอเรียกว่าอีโบ
ตอนแรกที่เจอกันวีว่าบาร์กระเทยคิดว่าอีนี่เสียงดังมาก
ก็เสียงดังไม่เถียงเลยเป็นคนเสียงดังมาก
39แล้วมันก็หูตึงเสียงมันเลยดัง
เอ อใช่
วันนี้นะคะเทปแรกของนางแนะเราจะมาแนะนำ skincare บนโต๊ะเครื่องแป้งของเราเองนะคะเพราะแต่ละอันเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมดบ้างกลางๆรองพื้นกระเทยบ้าง
ใช่ เปื้อนขมุกขมัวอะไรเงี้ย
ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้แม่แนะนำก่อนดีกว่าตัวแรกแม่อยากแนะนำอะไร
ตัวแรกอันเนี้ยพี่ว่าตัวเนี้ยเหมาะกับชาได้ calendula toner
โทษนะฮะมันนี่มีรังนกเหรอหรือไง
มันคือใบ calendula นั่นแหละ
หลังจากแม่ใช้เป็นยังไงบ้าง
อันเนี้ยเหรอมันปลอบประโลมผิวนะ
อีดอกคำว่าปลอบประโลมผิวเราได้ยินมากตามแบบพันทิป
ชอบไหม ปลอบประโลมผิว
ตามเวลาแบบคนปลอบประโลมผิวทำไมผิวเป็นอะไร
ปลอบประโลมเนี่ยมันเหมือนมอบความรักให้กับผิวถูกป่ะ
ผิวเราเนี่ยมันผ่านการโดนทำร้ายมาทั้งวันเราจึงต้อง
เราก็ต้องระมัดระวังเราก็ต้องปลอบประโลมผิว
ปลอบประโลมผิว อันนี้เท่าไหร่นะ
500 มิล
ราคาเท่าไหร่แม่
ในระหว่างที่หาราคาอยู่นะคะเพราะว่ามันมีโปรดิวเซอร์บอกว่าอุ้ยตายละเสื้อขาวมันจมพื้นหลังอาศัยกันสดๆตอนนี้เติมสีมันลงไป
2,700
โคตรเหี้ย
จริงเหรอวะ
ไม่อยากถ่ายใหม่อีดอกเพราะว่าพูดกันไปเยอะแล้ว
แล้วรายการกู500มิลลิลิตรเท่าไหร่แม่
2,700อันนี้เขาเคลมว่าเหมาะกับผิวธรรมดาถึงผิวมันเลยก็หมาย
ตัวแรกโทนเนอร์ไปของคิวของหนูบ้างหนู mass มากเลยพี่นี่
แม้สำหรับคนรวยหรือเปล่า
ไม่แม่ ตัวนี้นะคะคือลาแม treatment lotion เพื่อนหนูเป็นนักช่างแต่งหน้าเจ้าสาวอะโปะไปก่อนแต่งหน้าผิวฟื้นอีดอก
ทำเลยฟูฟี่
ผิวฟูเลยอีดอก
ฟูฟี่เท่านั้นไป
อีกอย่างที่อยากฝากไว้นะคะเวลาจะทาครีมให้ใช้นิ้วนางด้านขวา
คือเขาบอกว่านิ้วนางเนี่ยสัมผัส มันจะนุ่มที่สุด
นุ่มสุดถูกต้องแม่มีอะไรกินมาภายใน
กินแล้วก็คือดีก็คือเอามาแนะนำเลยกอรี่คอลลาเจนเหมือนเป็นแคปซูลน่ะกินง่ายอ่ะ
นี่คือ อีสัตว์เอ้ยจะโชว์ให้เขาดูก็ดูเหี้ยดูดิดูสภาพดิ
<laughs> ก็คือกินจริงอ่ะ
ดูสภาพดิเอาของใหม่เอาของใหม่หน่อยอุบาท
ไอ้เขาไอ้เขาไอ้เขา
อุบาทนี่นี่ค่ะนี่ก็เป็นนี่นี่อ่ะ
นี่คืออะไรพี่โบ
กินแล้วเหรอ เป็นคอลลาเจนเราเห็นนันทิสาเขากินไงก็ลองกินบ้างไม่เชื่อไง
อยากจะโป๊ะนางว่าง่าย
อยากจะโป๊ะอยากจะโป๊ะนันทิสาเลยว่าจะโป๊ะหรือเปล่ากินแล้วก็ดีจริงผิวมันก็ละเอียดจริงนะ
จะบอกว่าจริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าผลยากมันจะเป็นความรู้สึกของเราเองว่าเฮ้ยอีดอกมันดูลื่น
จะ นี่ผิวเราโกล
จริงๆมันจะ ลื่นเป็น glow มันลื่นๆขึ้นนะคะแม่จะพอมีรูปแบบเก่าที่แม่แบบดูเฮี้ยมา
อุ๊ย จริงเหรอต้องโชว์ด้วยเหรอ
ต้องโชว์
ๆโปรดิวเซอร์ insert เอง
เชี่ยนะ เชี่ยนะเหมือนเอาตัวเองมาแกงนะ
แต่เรา ไม่มันก็ต้องแกงอยู่แล้วจริงๆเราแบบเป็นนางแนะอะแม่อ่ะมันดีกว่าคอลลาเจนปกติยังไงบ้างแม่
อันนี้มันเป็นคอลลาเจนเดียวกับผิวเราเพราะฉะนั้นมันก็จะดูดซึมง่ายดูดซึมเร็วแล้วก็มันเทียบเท่ากับเหมือนกินมะเขือเทศไป30กว่าลูกเลยอะ
เลยเหรอ
แต่มะเขือเทศอะชาก็รู้ใช่ไหมว่ามันกินยากอะกว่าจะกินในจำนวนที่มันจะให้ผลดีก็อะไรกูอ้วกก่อนก็คือกินอันนี้ไปเลยง่ายดีจบ
30กว่าลูก อ่ะลองกินสักก่อนปกติแม่กินยังไงบ้างอะ
ฉันกินซองสีส้ม2 เม็ดเช้าตอนเช้ามะเขือเทศ
ซองสีส้มคือ ส่วนนี้คืออันนี้เป็นรูปปลาก็เป็นคอลลาเจน
เป็นปลาน้ำลึก
นะฮะก็คือกิน2เม็ดเช้า2เม็ดเย็น
2 เม็ดเช้า2 เม็ดเย็นหรือบางวันเนี่ยกระเทยบางทีก็มิกอะไรเอาเองนึกออกปะ
บางทีกระเทยก็กินนี่ 1เม็ดนี่1เม็ด
เออ ใช่
มาขอกินหน่อยขอกินหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก่แล้วปากรั่วอีดอกเอ้ย
ไม่ใส่ฟันปลอมอย่างเงี้ยแหละ ปกติ
นี่จริงๆอยากให้ไปดูคุณเจ้าของแบรนด์นะ
ใคร
คุณเชอรี่ชูเนี่ย
แม่ตามด้วยหรอ
เอ้าก็ต้องเช็คนิดนึงไว้แล้วมาขายของหลอกกันหรือเปล่าอะไรยังไง
เอาเหรอรวยไหม
ใช่ไม่ใช่แบบอุ้ยขายของผิวพรรณแล้วเจ้าของนี้จะมาหน้าดำค้ำอยู่จริงผิวไม่ดีไม่
ไม่ได้ถูกไหม
โลกเรามันมีอะไรให้เช็คได้เราก็ต้องตรวจสอบเราก็จะมาเบ้าโบเบ้เบ้บ้าบ้ากันไม่ได้อะ
อ่ะแต่จริงแม่ยืนยันว่ามันเลิศใช่ไหมเวลากิน
มันเลิศมันเลิศมันเลิศแล้วอย่างเงี้ยกินได้บ่อย
บางทีพวกวิตามินอะไรอย่างงี้เขาไม่ห้ามกินนานเนาะพอกินนานปุ๊บมันจะสะสมในร่างกายบางตัวมันไม่ขับทางฉี่ทางอะไรเงี้ยแต่นี่คือสามารถกินได้ตลอด
ใช่อ่ะฮะมันก็เข้าไปเสิร์ฟกันอะไรยังไงมาแนะนำตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตัวเด็ดจงแซมุน Essential Mu Cream
จองเซมุน
ตัวที่เขาดีจริงๆเนี่ยมันคือบำรุงผิวกูจะปรับเนี่ยใช้จนหมดแล้วนะ
คือมัว หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจริงๆ
พูดได้ไหม
ไม่มีเลยอะเธอฉันแทบจะควักออกมาแล้ว
อุบาทมากแล้วคนดูเขาจะยังไงเขาอยากเห็นเนื้อ
ไม่ได้เลยแต่เอาอธิบายให้ฟังเลยอะ
อธิบายได้แม่เดี๋ยวนะฉันเห็นแล้วเท่าที่เห็นมันจะเป็นเนื้อประมาณนี้ถูกไหม
เป็นเนื้อ
มันจะเป็นเนื้อแบบออกแบบ
แบบขาวๆใสๆอะ
ออกขาวใส
สมมุติเราใช้น้ำตบแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยโบกทับหน้าก็ฟูเลยสมมติแบบนอนสมมติเมื่อคืนทะเลาะกับผมตีสี่
จบเลย
มีผัวเหรอ
เอ้าสมมุติไม่มี
ยกตัวอย่างที่มันเป็นไปได้เนาะ
เล่นข่าวเขาถึงตีสี่
โอเคอ่ะ
ตบตอนเช้าเลยใส่มือแล้วก็ทาทาทาเลย
ฟื้นเลย
คือหน้าอิ่มเลย
ราคาเท่าไหร่
อยู่ที่1,600กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถือว่าไม่แพงนะ50 มิล
ใช้ได้นานปะ
ใช้ได้นานมากประมาณพี่ใช้ประมาณพี่ใช้แต่ช่วงเช้าช่วงกลางคืนพี่ไม่ใช้พี่ใช้ตัวอื่น
บางคนก็จะบอกว่าราคามันสูงเนาะแต่จริงๆแล้วบางอย่างใช้ได้นานมากเลยนะ
มาก
อย่างอันเนี้ย หู2-3 เดือนไปเลยอ่ะ
คืออะไรที่มันเป็นข้นๆตบๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องมาบีบเยอะมากส่วนใหญ่ไม่เกิน2ปั๊มหรอก
มันใช้น้อยมันใช้น้อย
บางคนบอกว่าพี่โบตายแล้วฉันใช้สองปั๊มไม่ได้หรอกฉันผสมน้ำได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อย่าหาไปผสม
ไม่ได้มันจะไป degrade คุณภาพของผลิตภัณฑ์ไม่ได
มันดีเกรดอยู่แล้วมันทำเจือจางของหนูตัวต่อไปอันนี้ก็เป็นตัวฮิตอีกแล้วแม่
้
Lancôme Advanced Génifique ใช่แล้วมันก็ดีหนูรู้สึกว่า wrinkle อ่ะจาง
เขาเรียก fine line เรายิ้มแล้วเรา จะ
Fine line
fine line มันคือแบบริ้ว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 
คือมันไม่ได้ช่วยแบบขนาดแบบอีตีนกายักษ์ใหญ่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ช่วยแต่ว่าอะไรที่มันบางๆมันเหมือนดูเหมือนจะตื้นขึ้นพวกรอยสิวหรือว่ารอยแดงบนหน้ามันดีขึ้นมันทำให้หน้าเราอ่ะมันแบบมันไม่แก่มันซึ่งหนูชอบมากเขาให้มันแค่ขวดเดียวก็เธอก็ต้องตามซื้อต่อกัน
นะอันนี้ฉ่ำ
ฉ่ำเลยอ่ะตัวต่อไปของแม่
ดูเลย ยังไม่พ้นกับอีน้ำตกน้ำคำอะไรอยู่อย่างนี้นะ
แล้วหมดแบบ
แบบหมดสด
เฮียหมดแบบเฮียอันนี้คืออะไรคะแม่
อาเบโรยาล Youth Watery Oil ตัวนี้มันดังขึ้นมาเพราะใครคุณวัฒนิกาค่ะเขาหยิบขึ้นมาในคลิปในรายการเขาแล้วก็เขาก็ใช้กระเทยก็ไปซื้อตามซึ่งใช้ดีจริงสำหรับคนที่กังวลเรื่องความชุ่มชื้นผิวเนี่ยต้องตัวนี้เลยอ่ะ หอมด้วย
หอมด้วยเฮ้ยแต่ผิวมันไอ้นี่กันเลยว่ะมัน
ผิวมันฉ่ำขึ้นมาเลย
ผิวมันฉ่ำขึ้นมาเลยอ่ะ
แต่อันนี้ก็จะราคาสูงหน่อยน่าจะประมาณ 5,000 เกือบ 6,000 นะ
ผมปังนะ
แต่อันนี้แนะนำจริงๆนะ recommend มากอยากให้ลองไปซื้อใช้จริงๆ
อ่ะโอเคของหนูตัวนี้ค่ะเป็นแอมพูนะคะของ Skin 1004
เฮ้ยอันนี้เห็นคนเริ่มใช้เยอะ
จริงป่ะหนูไม่เคยรู้จักนางมาก่อนเลยอ่ะ
อันนี้ แม่เห็นคนเริ่มใช้เยอะจริงๆ
จนกระทั่งได้ลองใช้เองเว้ยมันเป็นใบบัวบกคือใบบัวบกอ่ะคนไทยมันรู้อยู่แล้วแหละ
ไว้แก้ช้ำอกช้ำใจ
ช้ำอกช้ำใจ
ร้อนในกระหายร้อน
แต่ในความเป็นจริงแล้วมันแก้อักเสบได้จริง
มันเป็นเซรั่มหรือว่ามันเป็นอะไร
ลองเป็นอย่างนี้ได้จ้ะ
ไม่มีกลิ่นปะ
ไม่มีกลิ่นค่ะ
น่าจะ feel คล้ายๆกันกับตัวนี้นะ
ใช่ งบแบบโอเคปานกลางก็อาจจะลองตัวนี้ดูเหมือนผลิตภัณฑ์เขาอะมันค่อนข้างออร์แกนิกอะแล้วมันเหมาะกับคนที่เป็นสิวง่ายมากเพราะเขาจะไม่มีพวกเคมีใดๆงั้นอะของพี่ตัวต่อไป
ตัวนี้ดีกว่าอุ้ยตัวนี้ไม่มีครีมใช่ไหม
น่าเกลียดมาก
ก็เป็นวิซีอันนี้ดีกว่าแต่ว่าเป็นตัว test เนี่ย
จองแซงบุญเหรอเป็น
เป็น Mattifying VC Ampoule
ดีเหรอ
ดีมากถ้าให้เราแนะนำจงแซมุนซื้อสองตัวนี้จบเลย
วิตซีมันก็อยู่แล้วแหละช่วยเรื่องรอยสิวช่วยผิวแข็งแรง
ช่วยให้ผิวกระจ่างใส
ผิวกระจ่างใสดี
ดีผิวเนียนใสกิ๊กไปเลยคือวิซีมันทำให้ผิวกระจ่างใสไม่ได้บอกว่าทำให้ผิวขาวนะ
กระจ่างใสก็คือยังเป็นผิวเราอยู่แต่มันแค่ bright มัน
คุณผิวสีเข้มก็กระจ่างใสได
bright ถูก
้ตัวสุดท้ายที่อยากจะแนะนำ
ทำไมถึงมาเป็นกล่อง
ก็ฉันซื้อยกเซตอะ
เรารวยนะเฮ้ยแม่ไม่แก่เลยว่ะ
ถ้าคุณคิดว่าหนึ่งตัวที่คุณอยากจะลงทุนซื้อเลยแล้วหน้าดีขึ้นมาเลยเนี่ย
โอ้โห
ก็ต้องตัวนี้เลยมันอย่างนี้นะคะคุณ
ข้างในมีเม็ดสาคูค่ะ
เป็นเหมือนชานมไข่มุกมันคือเม็ดบีดอะไรที่เป็นส่วนผสมของเขาเนี่ยแหละเขาเคลมว่าใช้แล้วเหมือนคุณไปทำเลเซอร์หน้ามาถ้าคุณอยากจะเป็นคุณ วัฒนิกาเนี่ยอยากจะสวยเลยเนี่ยแต่ว่าคุณอยากจะลงทุน1ชิ้นพุ่งไปที่ตัวนี้เลยครับพี่อยากให้ชาลอง
โอ้
แพง
เท่าไหร่อ๋อนี่ไงมาแล้ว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 อีเมลนี้มันแตกแล้วโอ้โห อย่างเขาดูแพงดูรวยหมดเลยแม่
8,600ประมาณแบบเกือบ9,000แล้วประมาณอย่างเงี้ยคุณ
ถ้าคุณอยากลงทุน
ถ้าคุณอยากจะลงทุนกับหนังหน้าคุณหนึ่งอย่างคือพี่แนะนำตัวนี้
ขวดเดียวพี่โบใช้ได้กี่เดือน
พี่ก็เป็นคนขี้งกคนหนึ่งแพงๆอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บไว้ใช้กลางคืนดีกว่า
ใช่แล้วผสมน้ำ
กลางคืนพอ ผสมน้ำพัก
อีเปิ้ลต้องหยุดผสมน้ำก่อน
พักแล้วผสมน้ำก่อนจะใช้ได้นานไหมถ้าใช้เกินอย่างเดียว
พี่3 เดือนนะอะ
ขออีกมีอะไรอีกเอาเฟรชมาบ้างซิแต่ชอบเหลือเกินไม่ใช่เหรอดิโบก็ชอบเฟรชมาก
อยากจะแนะนำ Fresh ว่าเป็นแบรนด์ในดวงใจมาก เป็นติ่งก้นกุฏิเลย เอาเป็นรุ่นเราใช้อะตัวเนี้ย Fresh Lotus Youth Preserve Dream Face Cream
ดอกบัวเหรอ
เป็นสารสกัดจากโลตัส
สุขาภิบาลหนึ่ง
บิ๊กซีด้วยก็ได้ อันนี้มันจะช่วยในเรื่อง fine line ที่เป็นริ้วรอย อันนี้เป็นครีมกลางคืน ซึ่งจริงๆมีนางมีครีมกลางวันด้วย อันนี้จะประมาณ 2,600 2,700 ประมาณเนี้ย
มันเป็นแบรนด์ราคากลางๆเนาะ
เป็นแบรนด์ราคากลางๆ แต่ว่าคุณภาพอะแบบ high-end
ปัง โอ้โห
อ่ะจริงๆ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 พูดเหมือนโดนจ้างมานะ
เหมือนจ้างอีดอก
แต่ไม่ได้เงินสักบาท
โอ้
แล้วฉันซื้อของเขาเยอะบ่อยมาก แล้วใช้จนหมดโบ
มันให้ความรู้สึกไงบ้างตอนใช้เสร็จ
กลิ่นหอมกลิ่นรู้สึกสบายผิวเล็กๆๆๆอ่ะมันดีขึ้นแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าอุ๊ยฉันจะหน้าเรียบตึงเป็นกระดาษ
มันดีขึ้น
A4 ก็ไม่ได้นะ
มัน maintain ระยะยาวไปเรื่อยๆ
ใช่
โอเคนะครับวันนี้รายการนางแนะก็ประมาณนี้ผลิตภัณฑ์ตรงเน็ตทั้งหมดนะคะถ้าใครอยากใช้ตัวไหนเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลต่ออันนี้เน้นย้ำมากๆแม้แต่ตัวกอรี่เองก็ตามอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรอยากจะอะไรก็ตามคุณต้องหาข้อมูลก่อน
ใช่ ให้เหมาะกับตัวเอง อย่าเชื่อเราทั้งหมด
นะเนี่ย อย่าเชื่อเราเราแค่มาแนะในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วมันเลิศว่ะมันโอเค
ใช่ แต่ใครมีข้อมูลอะไรดีๆมาแชร์กับเรามาบอกเราด้วย
มาแชร์ได้แล้วถ้าใครรู้สึกว่าอยากให้เราแนะนำอะไรอีกในเทปหน้าอะไรเงี้ย
แนะนำกันมา
เพราะว่าถ้าไม่คอมเมนต์ปุ๊บกะเทยก็จะแนะไปเรื่อยเปื่อยแต่เทปหน้ากะเทยก็จะแนะนั่นแนะนี่
มันจะไม่คุณแนะนำเข้ามามันจะได้เป็นสิ่งที่คุณอยากรู้จริงๆไงเราก็อาจจะไปช่วยหาข้อมูลมาเสริมกันมานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรายการนางแนะนะคะใครดูใน Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ใครที่ดูใน YouTube กรุณากด Subscribe เราด้วยแล้วก็กด
กรุณา
กรุณาด้วยกดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างบอกเพื่อนบอกฝูงบอกพ่อบอกแม่ให้ช่วยดู
นะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ